เป็นเลขตัวเดียวเนาะ
แม่น
อะไรว่าห้อยเมื่อคืนนี่เสียงกับฟันดีอยู่ ก็ได้ละ
ฝันนี่ฝันเกี่ยวกับเลขสองใบข้างหน้าเนาะ
จักแล้วจักสีสองใบใดแล้ว
ว่าแม่คิดมาก
แม่น
สองใบข้างหน้า
แม่นอาจารย์ว่า
ตัวใดยาย ยายเบิ่ง
ยายขอเบิ่งแน่
งานมันสวบ เจ็บหก ซื้อบ่ได้กันเลยเลขตัวนี้
บ่มีก็หาหนึ่งมันมีใบเดียวนั่น คอยหาจนฮอดสองสามอำเภอคนไปอัน
บ่มี
ขายของก็คอยสิได้ไปไกลเออมันบ่มีแบบบิ๊กซี่เขาเอาเลขมาว่านนี้อันนี้ คอยก็เลยได้แล้วเขาไม่ไผเอาไปก่อนก่อนคอยไปเขาจะเอาลงคนเดียวเด้ มีผู้เอาไปก่อน เพิ่นบ่ฮู้จักนำดอกคอยซื้อ <laughs> แต่ว่าเอาไปพระอาจารย์ให้กันนะวันที่ถือ
งวดว่างั้น
เลขพระอาจารย์
นำหกเจ็ดนี่ก็หลายจัง
ว่า อ๋อนั่นโยมพ่อโยมแม่มาทางไหนเนาะน่ะ
เอาเข้ามาเลยได้แม่
มาแต่ร้อยเอ็ดค่ะ
ฮะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดโอ
จ้า
้
ไป
เอามา
มา
เอาทางนี้
แม่มา
จ้า
น้ำเนาะ
ไปเอา
ครับเชิญเชิญครับ
ดอกไม้อยู่จ้า
เฮายังมาแต่ไกลนี่
ไอ้
จ้าไก่มาแต่
มาไสเนาะเนาะ
มุ่งหนึ่งจ้า
เอา
เอาเข้าไป
ไอ้ บอสนี่เพิ่นยกน้ำออกนะ
เดี๋ยวค่ะ
ได้เดี๋ยวผมก็ได้
อยู่จ้า
บ่ยกออกข้างๆ
จ้า
ผมจะเอาไปพุ่นอยู่
รถได้อพอ
เออเอาครับครับ
โต้นี่บ่ออกเอาสายนั่นฟังออกรถพอเพราะว่าสิได้ขนน้ำออกง่ายๆนั่งพุ่น
เนาะ ครับ แม่นเนาะ
ไก่อยู่จ้า
เออ
ไกลอยู่กันเนาะ
จ้าไก่ ขี่รถเป็น2-3 ชั่วโมง
อืม
มาแต่เช้า
มาแต่เช้าพุ่นบ่แม่
อำเภอเมืองจ้า
อ๋อ
แต่ข่อยอยู่ไกลๆยังมาแต่เช้าเลย นำหาว่าเขาสิ มาแต่เช้า
เพิ่งเคยมานี่เนาะแม่
บ่เคยมาค่ะมึงแต่ได้
เอาคือรู้ว่าอยู่นี่บัดนี้
YouTube มึงได้ทุ่งถูกนี่แล้วเคยโศกเคยมานำอาจารย์
อ๋อ
นี่ล่ะ
เอา
ก็เลยอยากมาหอดมาถึงอยากทำบุญนำ
มาแล้วแม่มาตัว
จ้าอยากทำบุญนำจิตใจ
อยู่นี่ก็สิเริ่มสิเฮ็ดอีกแล้วแม่อยู่นี่ก็ได้
จ้า
คือว่าวันที่25นี่สิเป็นมื้อบวงสรวงตัวแม่
จ้า
บวงสรวงนี่เพิ่นกำลังจัดพิธีจัดหยัง
จ้า นี่ล่ะในโทรศัพท์
คือว่ามือสิให้ตัวดีคือว่าวันที่20 31
แม่นแม่31 31 นี่หมายถึงว่ามื้อนั้นก็จะว่าเพราะว่าวันที่25นี่คือว่ามื้อบวงสรวงถ้าผู้ใดมามื้อนั้น
หมู่เพิ่นนั่น
เนาะพอเราว่าเราจะเฮ็ดให้เห็นด้วยตัวเองประมาณนี้ ไว้ว่าผู้ใดมีดวงก็เห็นมื้อนั้น มื้อนั้นหมายถึงว่าตัวเลขมันสิเห็นบ่คือกัน ตัวเลขมื้อนั้น100คนก็100ตัว
อร่อยคนก็ลอยตัวเอาบ่ได้แล้ว
แม่น
ซื้อบ่ไหวเนาะแม่เนาะ
พระแม่นให้พระอาจารย์แล้วปลูกไฟ
ซื้อบ่ไหว
100 คนก็ 100ตัว
ถามน้ำพระอาจารย์นั่นล่ะ
แม่น
ลานที่จะได้ที่ว่านั่นบ่คือหมู่คือว่าเห็นตัวสีแดงเด้อ มื้อนั้น
โอ้ยบ่มีดอกตาสิเห็นตัวสีแดงน้ำเพิ่นมันปึกมันหนาพระอาจารย์เอ้ย
มันปึกมันหนา ให้ เจ็ดแกงหมูแกงตาแกงรถจ้า
อันใดมาถือมากก็ถือน้ำพระอาจารย์เนาะว่าได้ถือน้ำ
แม่นเลยมาทำบุญ
แย่ง
เจ้าของ
แม่น
ลูกก็จะลูกให้เลยเนาะแม่
แม่น
จ้ากระถารอค่อยนั่นล่ะพระอาจารย์วางใดก
อ่า แม่น ไว้ว่าถ้าให้เนิ่นๆนี่มันก็สิดัง
แม่นมันดังมันบ่ซื้อบ่ได้
ดังแล้วมันอันยาก
โอ้ยถวายเงินใส่บาตรให้พระอาจารย์นี่เด้อค่ะเด้อ
มาแม่มา
โอ้ยหมานอยู่อาจารย์เอ้ย
ถอดหมวกออกนะแม่
บ่ดีบ่
หมานอยู่เอาเขาฝันว่าเขากลับลูกแก้วเด็ก
เออ
ยังมาผูกแขนน้ำเจ้าอยู่นี่
อืม
ท่านผูกแขนน้ำพระอาจารย์หันมานเด้เห็นบ่งวด
แม่นแม่แต่ว่าต้องซื้อเลขก่อนเด้อ ลูกก็จะผูกให้
แต่วันที่ 31ปุ่นจังซื้อเนาะ
แต่ไว้ว่าฝ่ายเนี่ย
สร้างน้ำเด้อค่ะเด้อ
เอาสาธุสาธุ
ข้าน้อยคือพ่อตอนข้าน้อยเด้แขนไว้พระอาจารย์สินะอยู่กุฏิแห่พระอาจารย์ว่าโยมแม่สิเอาพันเดียวหันจะเอาเงินพันบ่เอาเงินแสนบ่โอ้ยข้าน้อยอยากได้เงินแสนก็ได้ได้อีหลีงวดเลย
ไอ้
พา
พาพ่อแม่
พุ่นพาผู้
พา
พาเฮียบ่แม่
ที่เนี้ย
นี่แม่พาเลย
ว่าให้เงินแสนก็ให้ดีๆเนาะ
ได้อีหลีข้าน้อยก็คืออยากได้อีกเลยได้บาท
เออ
เพราะว่าอยากได้เงินแสนอีกเพราะได้ใส่หนี้ใส่สินพระอาจารย์เอ้ย
มันก็ แม่นแม่ ที่ว่าเงินแสนก็ลูกเห็นลูกไปว่าเนาะ
แม่นบ่
แต่ไว้ว่า คนเราจะมันได้ส่ำกันมันเป็นไปบ่ได้ดอกแม่
แม่น
ถึงจะเป็นเลขตัวเดียวกันแต่ก็บ่ได้คือกันเด้อ
เอาไปให้เอื้อยซื้อนี่ซื้อแน่นี่ซื้อแน่กับบ่ซื้องวดลูกได้แสนน่ะ
แม่น
เอาไว้พระอาจารย์คือว่าแม่นแท้ว่า
ไว้ว่า ไว้ว่าคนเราเนี่ยถึงจะเป็นเลขตัวเดียวกันบางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้ คือเหมือนว่ามีดวงมีดวงหรือบ่มีดวง
ข้าน้อยจำแต่ว่าพระอาจาร ย์สิผูกแขนให้แล้วเว้าความนั้นน่ะนะ ไม่ ข้าน้อยโอ๊ยข้าน้อยสิเอาเงินแสนข้าน้อยยังว่าก็เลยคือพ่อ เรียกแขนไปอ่ะนะ
ครับกับพี่น้อง
ก็ดีเอา
พระอาจารย์เพิ่นให้เลขมาเด้อ
อันนี้
แต่ว่าฝ่ายนี่ไว้ว่าลูกให้ไปได้
ห้าน้อยว่าซั่นเพิ่นว่า
ให้ไปนี่คือว่าก็ไปใส่กระเป๋าเงิน
เพิ่นเขียนมาให้แล้ว
ใส่กระเป๋าเงินไว้จักเส้นหนึ่งหรือจะมีรถก็ผูกใส่พวงมาลัยใส่แฮนด์มอไซค์ก็ได้
253 ว่าซั่น 253 พี่น้อง ผู้ใดชอบผู้ใดมักก็เอาไป
มัดนี่ต้องมัดห้าเทื่อเด้อมัดห้าเทื่อกับสามเทื่อ
เบิ่งเด้อครับ พระอาจารย์เพิ่นให้มาแล้ว
ห้ามมัดสองเทื่อกับสี่เทื่อ
หวยห้าน้อย
เด้อมันสิบ่ดี
253
แม่นมัดคล้องใส่แขนเรา
ครับ พี่น้อง FC ทุกท่านผู้ใดชอบผู้ใดหยังก็เอาไปเบิ่งเด้อ
เพราะว่าสามกับห้านี่เพราะหยังติพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะสามแล้ว
ไปเสี่ยงดวงเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ ห้าน้อยนะครับ
สี่ห้านี่ว่าโชคลาภมหานิยมเด้อ
ก็
คือว่าสิครบห้าพอดี
ผู้ใดมักผู้ใด
ผู้เพิ่นบ่รู้เพิ่นก็บ่รู้อีหลี
เห็นว่าจังใดก็เอาไป เสี่ยงดวงเบิ่งครับพี่น้อง
เฒ่าซื่อๆก็บ่รู้หลายพรรษาซื่อ
ไม่ยิ่งผูกข้าง
หวยห้าน้อยว่าซั่น
ก็บ่รู้
ไหนล่ะ
ผมก็
ผู้หญิงผูกซ้ายผู้ชายผูกขวาเด้อ
ได้ยินแต่ชื่อแล้วว่าผมบ่เคยเล่นเคยนั่นดอก
แม่ ก็สิถูก
โอ้มื่อนั้นก็น้อยเด้ประจำ
เพิ่นได้มาขอเพิ่นเพิ่นก็เลยให้มาเมื่อเช้านี่พระอาจารย์
แม่นข้างซ้าย
ก็น้อยเด้
นิรนาม
เด้อแม่
ข้างนี้
ในวัด
ข้างซ้าย
ที่ได้เงินแสนน่ะ
เพิ่นให้มาแล้วเด้อ
ผู้หญิงผูกซ้ายผู้ชายผูกขวาเด้อ
พี่น้องทุกผู้ทุกคนก็คือสิเห็นกันเนาะเบิ่งกันเนาะเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม
ยังว่า
อันนี้ลูกก็บ่ว่าเว้ากันเองมันมีตำรามาแต่สมัยโบราณหมดล่ะแม่ ไว้ว่าผู้รู้ก็รู้อีหลีผู้บ่รู้ก็บ่รู้คือกัน
วันนี้ผู้อาจารย์ผู้เห็นสิเป็นตาได้อีกเป็นตาวิทย์หนีวิทย์เพิ่นอีกว่า
เอาดวงแม่กำลังมีบ่แม่นบ่แม่
ไปทางหน้า มีบ่ค่ะหน่อย
มี
โอ้ยสาธุ มีแน่
มีครับ บ่คิดว่าฝันว่าจะได้มาเห็นเนาะ
บ่แล้วนำหาอยู่
เพราะว่าใจออกแล้วตีตั้งแต่หุ่นมา
แม่นถูกต้องว่าอาจารย์ว่า อันบ่เห็นแล้วบ่ถือเลขบ่เห็นพระอาจารย์บัดนี้เบิ่ง YouTube กลางคืนมา เอ้า บ่เห็นหน้ายินเสียงก็ว่าแม่น คักๆว่า
จำเสียงได้บ่แม่
เดี๋ยวเห็นขาก็ว่ามันขาอาจารย์
เพิ่นว่าไปสิขอเบอร์โทรพระอาจารย์อยู่บัดเล่าลักหนีไปอยู่ทางไหนสิได้โทรหาว่าซั่น
ไปตัวแม่คือว่าแล้วนี่ก็สิไปต่อคือเก่า
บ่
บ่ได้อยู่ประจำแม่
ขอแน่เป็นเบอร์โทรพระอาจารย์
เอาให้ได้อยู่ตัวแม่ให้ได้อยู่
ขอแน่พระอาจารย์
แต่บางเทื่อนั่นลูกบ่ได้รับอย่าว่าลูกเด้อเพราะว่ามันยาก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แต่ให้ลูกให้ได้แต่ลูกมีเวลาลูกก็สิรับจังซี่นะ
แม่น
เพราะว่าคนโทรมาก็หลายอีหลี
แม่นอีหลีล่ะแต่ว่าขอไว้แน่
ขอสมุดเนี่ยเรื่อง
อาเทื่อมีเลขสร้างนี่พ่อแล้วบัดไปอยู่ทางอื่นบัดเทื่อโศกก็ลาบน้ำก็อยากน้ำหาเห็นคือเก่า
ไปก็สิไปแถวอ้อมแอมนี่ล่ะแม่ไป
อย่าไปไกลแม่น้ำหาบ่เห็น
แต่ซ้ำนี่เอามาลีจาก
เอามาลี
มาลีก็ยังหาบ่เห็น
ไปนี่บ่ได้ว่าตั้งใจไปเองนี่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นพาไป เพิ่นพาไปคือว่าที่ว่าจะไปข้างหน้านี่ก็เพิ่นมานิมนต์ไว้แล้ว นิมนต์หมายถึงว่าภูมินิมนต์ บ่แม่นคนนี่นี่ว่าอยู่นี่
แม่นแม่น ขน้อยก็บ่ว่า แต่ว่าหันไปอยู่ภูมิใดก็ขอไป
นี่เดี๋ยวว่ามาแล้วบัว
แม่นอยู่บ่เนี่ย
นี่แหละพ่อบุญนี่ว่า
บุญพลา
บุญพระโชค
บุญ
พระโชคครับ
บุญพระโชคนี่แล้ว
บุญพระโชค
ตัวครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมเบอร์2จังหวัดที่นี่
อันเบอร์2ก็ขอเบอร์โทรนำเด้อ เอาจดไว้เร็วโทรหาเมื่อกี้นี่หลงเบอร์
โอ้
จักตกฮอดสิ
ออกประเทศนอก
ว่าสิถามทางมาวัดนี่ล่ะ
โอ้ครับ
เจ้าบอกว่าโอ้ยพระอาจารย์บ่นั่นเลยล่ะวัดบุพารามวัด
แดงครึ่งแม่
บ้านนั้น
บ่นว่าปวดดิแดงครึ่งอีหลี ที่ว่าไปรับน่ะแดงครึ่งครึ่งอยู่แต่ละเบอร์
กะย่าดอกเอาเบอร์พระอาจารย์กับเอาเบอร์อันบุญพระโศกไว้ก็ได้
ครับผม
ได้ถามเล่าก็ได้
ก็ได้แม่
เล่าบ่ขี่ทีข้างเนาะ
ผมบ่กี่
แม่นอยู่ก็โทรถามเล่าล่ะจ้ะบ่จักมาจากโทรถามมัน
อันเบอร์เล่าได้อยู่แล้วมันขึ้นหน้าจอตอนนั้นก็โทรถาม
ไหมจ้ะ
ไม่หยังที่ให้ชิ้นให้พรแท่นพระบอกให้เข้าไปอยู่ในเสร็จ
เออบุญพระ
โอ้ยเนาะ งานเข้าไปอยู่ในครับเนี่ยครับ
อันนี้บ่แม่นเลขล่างเด้อนี่แม่ ที่ว่ามันหล่นลงมานี่
น้อยก็น้อย
บ่แม่นว่าให้เลขล่างเด้อ อย่าไปตีเป็นเลขล่างเด้อนี่
ออกประตูนั่น
ออกเสยเนาะอาจารย์
เอาให้ดีจับคำเว้าบางคนก็ไปซื้อเป็นเลขเนาะคำเว้าเว้าไป
เอาอันนี้ให้อัน ไอ้บุญพลาให้บุญพระโชคเป็นไหนแน่เขียนเบอร์โทรให้แน่
เขียนเบอร์โทรได้น้ำเพิ่น
พระเอกเขียนเบอร์โทรแน่จะได้ถามหา
ประธานอาจารย์ลักษณ์นี้ได้ถามทางหา
คันอาจารย์ลังนี้กับสองคนสีน้ำอยู่ล่ะ
ครับแม่อธิษฐานใส่บาตรเด้อแม่เด้อ
310
มีหน่อยก็ใส่หน่อยคนเด้อพระอาจารย์มันรู้เลขได้สองงวดแล้ว
10942 3
เด้อ
มาขอนะพระอาจารย์
มาขอใหม่ยังว่านี่ล่ะ
ใส่ ลูกว่าว่าดอกแม่
โอ้ยอย่ามันเขียนยากนะมันไม่
ไอ้ท่านหน่อยไอ้นั่นหน่อยหลายหน่อยบ่ว่าเพราะ
เอาครับ เอาไว้หน่อยนะ
จ้า
ว่ามันเป็นจิตที่ว่าเราอยากทานเท่านั้นเท่านี้
จ้า
การทานนี่เด้อมันว่าทานหลายได้หลายเดะแม่ทานน้อยได้น้อยบ่แม่น
มีพาโชค
อยู่กับใจ
มันขึ้นอยู่ที่ว่าการทานของเราการจะให้ด้วยแบบว่าจิตหวังหยังตอบแทนบ่มันก็หวังกันทุกคนนั่นแหละ แต่ให้หวังน้อยลงเด้อการทานนี่
ครับ
จ้า
แม่นให้หวังน้อยลง
ครับ
กับแบ่งท่านนั่นล่ะเพราะได้แบ่งใส่หนี้ทั้งแบ่งทำบุญนะพระอาจารย์
แม่น คือว่าตั้งจิตให้ดีอธิษฐานดีๆแนวใดมันดีมัน
ไปเบิ่งดู เลขล้นโอ
อธิษฐานเอา
แม่น
ให้เราสำบายใจนี่ล่ะคือการทานที่ให้ด้วยที่ว่าเต็มใจ
เบอร์ เบอร์โทรรถกับว่า
มี
ถ้า
เบอร์โทร
เลขล่าง
ทาน
ล้น
ได้พอ
แล้วให้แล้วคิดนำโอ้เป็นทุกข์นำนี่มันบ่ดี
ทั้งสองเนาะ เออว่ะ
ข้างใต้
ตัวแม่
เบอร์โทรล้น
กันล้นเหมือนกัน
มันบ่ดีตัว
มันเป็นจังไดวะ
ไม่เอาครับ
เอาแม่
มีสิมึงหวังมึงส่งให้อาจารย์
เบอร์โทรล้นบ่พ่อ
อันนี้
อยากเบิ่งเบอร์โทรล้นแล้วบัดนี้
เอา
เขียนเอาเขียนเอาเบอร์โทรล้น
เรื่องใดสงสัยเรื่องหยังแม่เอาถูกันโลดเอา
จ้า
เอาก็บ่ไว้ว่าฐานะการเงินการหยังก็บ่แม่นขี้ร้ายเด้อแม่แต่ละคน
ที่ไรก็อยากได้เพิ่มเนาะพระอาจารย์
เงินก็บ่ได้ขาดสนบ่ได้ขาดสนขาดมือเดะล่ะ ถามเรื่องหยัง
อัน การนี่ล่ะสิโศกสิมานบ่งวดมานี่ล่ะซื้อไว้ได้ดิอาจารย์
ซื้อแล้วบ่แม่
ซื้อแล้วจ้าซื้อนักอยู่ดิอยาก
ฝันว่าจั่งใด
กับฝันดีอยู่ซื้อแล้วกับฝันว่าได้กุ้งเต็มกะละมังเลยก็ได้ทุกงวดอยู่จ้าแต่ว่าบ่ได้หลายแต่ว่างวดนี้อยากได้หลายอยากมาทำบุญแม่จ้า
ได้หลายนี่สิเอาหลักแสนเลยบ่
ก็อยากได้อยู่จ้าหลักแสนหลักก็ซื้อไว้หลายอยู่จ้า
อยากได้เท่าใด
เพราะว่าเว้าง่ายๆว่างวดนี้แม่ทุ่มเนาะ
จ้าสิทุ่มจ้าอยากทำบุญแม่จ้าอยากสร้างแม่จ้าอยากกลับขึ้นมาหาอาจารย์
ว่าห่างกับทุ่มอยู่ที่พระอาจารย์เก่าซี
ทุ่มแต่ไว้ว่ามันดังคักเนาะ
มัน จ้าจ้ามันดังค่ะ
ดังจนที่ว่าโอ้ยเนาะแต่ว่าพุ่นน่ะเพิ่นดันอยากให้ออกหลายไปออกธกส.บ่กับออมสิน
จ้า
ดู
แม่นได้ยินว่า
อัน 83ก็ได้กอบหมู่น้ำกันเพิ่นก็บ่ได้แต่ว่าก็ได้ผู้เดียวจ้าก็ได้อยู่บ่ได้หลายแม่ค่ะได้ทุกงวดแต่ปีกายพุ่นละเพิ่นได้ขาดจักเที่ยจ้า
งวดนี้
งวดนี้เป็นจังไดจ้า
งวดนี้สิทุ่มติ
จ้าสิทุ่มแม่จ้าซื้อไว้แล้วจ้า
กาว่าหลักใดแม่
จ้า
บ่ถ้าเกินน่ะลูกสิว่ามันเกินถ้าบ่เกินลูกสิว่าได้อยู่ประมาณนี้
ก็ได้อยากได้หลักแสนพุ่นละสักก่อนเนาะจ้าเฮาจะค่อยๆขั้นไปขั้นตอนจังได้หลักล้านแม่จ้า
เกิน
แสนนี่ 200,000ลงเนาะ
จ้า จ้า
เอา200,000ลงสิบ่ได้อยู่บ่แม่
จ้า200,000จ้าคันได้นี่ก็
ถ้าขึ้นไปกว่านั้นมันสิยากแน่จักหน่อย
ดวงบ่ทันได้ฮอดบ่ค่ะ
แม่น ดวงยังบ่ฮอดตัวแม่
จ้าก็ได้
ได้อยู่ดอกแสนต้นๆได้อยู่
สา
แม่น
ธุ
ประมาณ130,000 140,000นี่ล่ะ
จ้า
หอดอยู่เนาะพระอาจารย์
ฮอดอยู่เพิ่นบ่อาจารย์
ฮอด
ผู้ขาดีเลยค่ะพระอาจารย์ เป็นตะหอดบ่
ของแม่นี่มันคือยากแท้เนาะบัดนี้
เป็นจังไหน
มีอยู่แต่มีน้อยเนาะ
จ้า
มีน้อยตัวแม่
มันสิได้เท่าใดพระอาจารย์มันสิบ่เป็นตะหมดหลายโอ้ล่ะ
หลักหมื่นนี่ล่ะ 90,000ก็ยังว่าหมื่นหลักหมื่นอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
90,000ก็ได้
จ้า
99,999 กับหมื่นอยู่เนาะ
จ้า เท่าใดมันก็สิอยู่น้ำบุญน้ำดวงแหละเนาะพระอาจารย์
หลักหมื่นเด้อแม่เด้อ
ค่ะสา
อัน ก็ซื้อไว้แล้วอยากให้อาจารย์เมืองไห้นี่สิเป็นจังได
คือว่าแม่นอยู่บ่แม่
นี่แล้ว
ในกระเป๋า
ในกระเป๋าให้เพิ่นไปเหยียบไว้นี่แม่จ้า
แม่มั่นใจคือว่ามั่นใจสองตัวเนาะ มั่นใจสองตัว ตัวที่สามนี่50 50เนาะ
จ้า ถูกเพิ่นมีให้
ตัวละละ
จ้าเป็นจังไดมันมีในนี่บ่จ้า
คือว่ามีอยู่บ่แม่
สองตัวบ่พระอาจารย์
แม่น นี่คนคิงลุกเห็นบ่
คนสิมีสุขจ้า
บ่จับปึ๊บคนคิงลุกยาวเลย
อันนี้
มีบ่อาจารย์
อ๋อก็เลขตัวเดียวกันกับของแม่นั่นล่ะ
เอา พ่อแม่
อีว่าหลายที่พระอาจารย์
แม่พี่ว่าเดี๋ยวพระอาจารย์มาก่อนจะรอว่าเจ้า
ว่าอยู่เพราะว่าเห็นเงินแสนกับเงินหมื่นเนาะ เอ้าอันนั้นน้อยน้อยใบแม่แม่อันนี้มันหลายใบ
หลายมันเนาะพระอาจารย์
แต่ปีกายบ่ทันได้แต่ปีกายบ่ทันได้ขาดจ้าเถียแต่ปีกายนี่ จ้าบัดนี้ก็เลยอยากมาหาเพิ่นให้เพิ่นสุขใจให้ได้หลายๆอยากมาสร้างมาทำบุญนำเพิ่น
ไอ้จังหวะ
ได้เนาะแม่ได้อยู่
จ้า สิได้มาอีกตัวพระอาจารย์สิได้มาทำบุญ
ว่าก็โทษถามทางน้ำไอ้บุญพลาอยู่
จับปื้มคนแขนลงยาวมันแบ่งละตัว อันนี้ก็รักหมื่นละแม่
อาจารย์
เบิ่งแน่มึงของเรารูปบักลาย
กำงาม
บัดนี้ยับเข้ามาแล้วที่คันเว้าเรียงเงินแสน
ก็เดินมาสร้างมาเป็น
พี่น้องครับ
เราเรียงเงินแสน
ขอบคุณขอบคุณนะครับที่เขามาติดตามเขามาชม
ที่ไปนำใจ
ช่องพงษ์พารวย
จ้าโอ้จะเป็นถือ
พี่น้อง FC ทุกท่านก็
ใจอยากได้หลายๆมาสร้างเนาะใจเดี๋ยวนี้
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน
จ้าเดี๋ยวนี้ใจ
ทางช่องพงษ์พารวยนี่นะครับเด้อ มีคลิปใหม่ๆเด็ดๆก็จะมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีก คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ กราบสวัสดีครับ
มาหาอาจารย์ดีใจเดี๋ยวนี้มีแต่อยากสร้างนี่จ้าเดี๋ยวนี้ดีใจ